สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาต้มไก่ ต้มไก่พันธุ์เหนียวเจ้า ไก่เมืองเนาะ ไปซื้อไก่มาตั๋วนึ่ง เอามาต้มแล้วก็เอามากิ๋นกับน้ำจิ้มเจ้า ต้มธรรมดานี่แหละเนาะ แต่เจ้าป้าดาวตั้งหม้อหั้นละ ซื้อไก่มาตั๋วนึ่งเนาะ มาต้ม จะเอาแก๋งเอาหยังเนาะ ก็ขี้คร้านกิ๋นหลายคาบเจ้า ต้มต้มแล้วมานั่งกิ๋นกับอันน้ำจิ้มเนาะ ไก่ตั๋วบ่ใหญ่ ตั๋วกี่ประมาณกิโลนึ่ง ไก่พันธุ์เหนียวเจ้า ตะไคร้ ต้มไก่แหมแล้ว ต้มไก่แหมแล้ว ต้มธรรมดาเจ้า เหมาะ หอมดีเนาะ แล้วก็เอามานั่งกิ๋นกับน้ำจิ้มเจ้า หาฝาหม้อก่อนเนอะ <laughs> ฝาหม้อไปไหนวะนะ ใส่เสื้อแขนยาวนี่นะ มันตึงบ่ฮู้ต่างเนาะ หน้าหนาวนี่นะ ดีอย่างเสียอย่าง เวลาทำกับข้าวเจ้า ต้องเก้นแขนเสื้อ อ่ะ ปิดฝาหม้อ จ่มละป้าดาวอีกอะ เออ จ่มหื้อตั๋วเก่า อันหยังในฝนตกแดดออกนี่ แดดอยู่แต๊ๆ ฝนออกเชี่ยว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 อะ หนาวก็หนาว ฝนตกอี้ วันนี้ 8 องศา วันพูกนี่จะ 5 องศา ติดลบเว้ยๆ <laughs> ติดลบเว้ยๆ บ่ฮู้จะเอาทำใดกิ๋น ผักก็มีนะ เป๋นพวกกะหล่ำ เป๋นหน่อ เป๋นหยัง ผักนี่บ่ปอละเงือกับข้าวอะ ลงคลิปก็บ่ใค่ตึงวันเจ้า มันจะใดอ่ะ บ่ค่อยได้ทำกับข้าวเนาะ กิ๋นอย่างน้อยก็อิ่มแล้วเดียว อย่างไก่นี่ก็มานั่งซีกิ๋น ซีกิ๋นกับน้ำจิ้มนะ ข้าวนี่จะเอาแค่ทัพพีเดียวนะ ป้าดาวนี่อิ่มละ เออ บ่าเดี่ยวกิ๋นข้าวบ่ใค่เยอะอะ สังเกตป้าดาวบ่ใค่ลงคลิปตึงวันนั่นน่ะ เออ นั่นแหละ บ่ใค่กิ๋นข้าว สังเกตง่ายตี้สุดเนาะ โอ้ จะใดแบบลงคลิปทุกวันหายนะ มันบ่หิวข้าว บ่อยาก ก็เลยบ่ฮู้จะทำจะใดเนาะ ทำแล้วก็บ่ฮู้เอาหื้อใผกิ๋นเอี้ย ไข่ต้มแก่นเดียวก็อิ่มละเอี้ย บ่าเดี่ยวเนี่ย แปลกแต๊ๆ ใค่เบื่อข้าวแล้วก่ะเนาะ ผ่อหม้อต้มไก่เจ้า เติมน้ำไปละครั้งละ หอมๆ เนาะ ไก่บ้านเนาะ ไก่บ้าน ไก่บ้าน ซีกกิ๋นกับอันน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มสามรส จิ๊นติดกระดูกเนาะ ไก่ตั๋วกิโล ไก่ตั๋วกิโล กะจิ๊นติดกระดูก อยากกิ๋นของลำๆ ก็อดเอาเนาะ ไก่นี่มันหอม ต้มเมินหน่อย ใจ้ไก่บ้านบ่ดายนะเจ้า อันนี้เป๋นไก่พันธุ์เหนียว กลิ่นมันจะหอมหอม กิ๋นสองคนจับพอดีเจ้า ไก่ตั๋ว แบ่งกั๋นคนครึ่ง <laughs> พอละเจ้า สุกละ เปื่อยละเจ้า เปื่อยหมุ่นๆ ละ ไก่พันธุ์เหนียว ต้มเสร็จเรียบร้อยละเจ้า เปื่อยเปื่อยเนาะ ใจ๊เวลาหน้อยนึ่ง กับน้ำจิ้มสามรส ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ